ตอนนี้นะคะเราก็กินอาหารในห้องอาหารเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ลงไปเล่นน้ำนะคะ
ใช่ค่ะ
ไปกันเลย
ไป
รอยายแป๊บนึง
เตรียมพร้อมมากๆเย็นอย่างพร้อม บอยอยู่ไหนวะ หนูนั่ง
มันเย็นนะลูก
ครับผม เฮ้ยทำไมมันลื่นอะ ใช่ลื่นเหมือนสไปเดอร์แมน ไปกัน แม่ผมดิ
เฮ้ยช่วยด้วยหนูดำเลย แม่หนูขอถอดอันนี้ออกก่อนแล้วหนูจะเล่นอยู่ในสระนี้
แม่ แม่ไม่จ่ายชุดว่ายน้ำไม่ต้องลงมา แม่ มานั่งอยู่ตรงนี้มาแช่ขาตรงนี้ค่ะ
แม่ถอดได้ไหม
วิ่งวิ่งตรงนู้น ตรงตาเด็กเหรอ
ถอดได้ ฟองเก่งถอดได้ ไปเล่นสไลเดอร์นะคะ เด็ก โอ๊ยเป็นเด็กก็เท่านั้น
แม่มาตรงนี้ ดูนะ
ไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอก
แม่ทำไมไม่เตรียมใส่ชุดไม่ไม่เตรียมใส่ชุดว่ายน้ำมาใช่ เดี๋ยว แม่น้ำใส่แล้วเดี๋ยวไปเล่นใหม่ ได้ได้ แม่ดูน้ำน้ำใส่แล้ว โอ้ทำใครได้ โอเคนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะขึ้นไปลงไปตรงสไลเดอร์อันนี้ ไปกันเถอะ ทุกคน แล้วก็เพื่อนๆ ด้วยนะคะ ไป น้ำน้ำแบบเร็วมาก น้ำเยอะมาก
หนึ่งสอง
เปียมาแล้ว ลงเปียสบยูโก้ เองนะคะ เพื่อนของเราก็รอดูแลอยู่ บ๊ายบาย ไปดูตรงนู้นนะคะ ไปมาแล้วไปมาแล้ว โอเค
ใช่ป่ะ
กระดาษตัว
พูดเลยคอคอ
เพื่อค่ะตรงนี้นะคะ
ค่อยถอดก็ได้
ไอ้นานูยังโหดแล้วนะคะอันนี้ยัง โอเคอยู่ มันเจ็บปะเจ็บหมดเลยนะ แต่ก็สนุก ไม่เอา
พ่อ
กลัว
มา
กลัวแบบนี้
นั่งลงไป
ไอ้ด้า
นั่งตักหัวปี ทำไมติดอ่ะ มันติดเพราะปะปียังไม่ได้โดนน้ำ เพราะปะปียังไม่ได้โดนน้ำ
ว้าว
อ๋อชอบดูเขาทำมือดิ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะลูก
พี่ปอเมื่อกี้
คุยคุย
กับปักกี้
อ้าวทำไมพี่เอาติดอ่ะ
แม่มาแข่ง นี่เอากล้องมาถ่ายในน้ำได้แล้ว
แผลใส่ผิด
ไปได้ไหม เดี๋ยวก่อน
ท่านี้มันจะได้ เป็นไงแต่กิจยังไง
แม่น้องยังมีอ่าน
แต่
รีบบอก คือดัง
อย่าวิ่งลูกวิ่ง อย่าก่อกัน อย่าก่อกัน
ก็ตอนนี้นะคะ เราก็ขึ้นจากน้ำนะคะ เราขึ้นจากสระว่ายน้ำแล้ว เราก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะพร้อมไปกินข้าวแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ตามมาเลยเลยเดี๋ยวเราจะไป ก็ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะเราจะเข้าห้องกันเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องอาหารแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราสั่งกุ้งชุบแป้งทอดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะรอนะ เปิดมาก่อนดูไม่ถนัด ตอนนี้นะคะเราก็กลับ มาห้องเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเรากินอาหารกันเสร็จแล้ว แต่ตอนกินอาหารนะคะ เราไม่ได้ถ่ายไว้ น่าเสียดาย เพราะว่าอาหารก็น่ากินมาก อืมฟันเหรอ ก็ ก็นะคะ กลับมาถึงห้องทุกคนก็มานอนผึ่งสบายใจนะคะ ผู้ใหญ่ก็ทำอะไรก็ไม่รู้ เออ เดี๋ยวป๊าปิ๊กก็นอนอยู่นะ เล่นเกมมันเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่ช่วยกันเลย แล้วน้องวิก็จะง่วงแล้วนะคะหาวไป